มาครับพี่น้อง ข้างบ้านเฮาคือเก่า ขัวซีน งัวน้อยครับผม ใส่ผักชีลาวหอมๆครับ เต็มหม้อเลยครับ โอ้ เทใส่ถาดเลยเด้อครับพี่น้อง อืม โอ้หอมคักครับ พู้นน่ะ อืม โอ้ย ขาดบ่ได้เพีย กึบจักหน่อยครับ อืม มาพี่น้อง กองข้าวน้อยขาครับ ของเมียผมครับ <laughs> คำข้าวใหญ่ครับ หอมๆเลยพี่น้อง ผักชีลาว อืม ซดน้ำจักหน่อยครับ อืม แซ่บครับพี่น้องมาเด้อครับ